สวัสดีครับผมอยู่กับผมก็ไปไข่ดาวนะผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมทำลายล้างโลกกันนั่นเอง <sighs> ซึ่งโลกที่เราอยู่เนี่ย ไม่ใช่โลกเรานะ เป็นโลกของ อีกจะหลายล้านปีแล้วกว่าเราจะพัฒนาถึงนี้แต่มันดูแบบไม่น่ามีคนอยู่แต่มันมีคนอยู่ถึง1 ล้านคน ก็เนาะเดี๋ยวเราจะมาลองของเล่นทางด้านขวาของเราดีกว่า อันแรกเลยคือสีแดงสีแดงไป อู้ทำลายหนักอยู่นะเนี่ย อันที่สองอุกกาบาต ว้าว อันที่สามหลุมดำ อะไรเนี่ยโหโหโหประชากรกำลังลดอย่างเรื่อยๆประชากรตายไปหมดเว้ย ไปเลย RPG 10 ลูก ตูมเอามันต้องมากกว่า10 ลูกสิมันต้องมากกว่า10 ลูก อันนี้ก็คือเกมระบายลมนะครับ เอาสัก100 ลูกเลย ดูที่ถึงไหมเพิ่มเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเพิ่ม <laughs> ดีใจอาฆาต ประเทศไทยอยู่ไหนกูจะเอาประยุทธ์ออก ประเทศไทยอยู่ไหน ไป100 ลูกไป ประยุทธ์ไม่ตายก็ช่างแม่งเถอะ นี่กระดาษ100 ลูกนะเนี่ยหาที่สามเลย ว้าวไม่ยังมีคนเหลือรอดอีกแล้วเนี่ย UFO พ่อจัดการ ได้ครับ เป็นไงวะ สองสามเฮ้ย โอ้ทำลายล้างได้ดีมากแล้วมันก็ระยางก็พัง มันมีคนรอดอีกเหรอ ก็ไอ้ต้องเจอวุฒิคีปเรามันดูของข้านี่ อันนี้ผมจะเล่นมันทั้งหมด3 เกมเลยนะครับ เอ้ย2 เกมเออใช่ เดี๋ยวเองก็รู้เองเหรอถ้าเองเจอนี้เดี๋ยวก็รอก่อนนะมันกำลังชาร์จพลัง ชิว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  เอาล่ะ คนตายอย่างรวดเร็ว ว้าว เฮ้ย โลกกลายพระอาทิตย์ไปแล้ว โลก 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 โลกอยู่ไหน ว้าว ตอนนี้โลกแสบตามากเลย เฮ้ย โลกระเบิดแล้วครับ เป็นจุนเลย ว้าว เหลือแต่เศษ แล้วก็หายตามท้องอวกาศ โอ้ เหลือแต่พระอาทิตย์กับดวงจันทร์ เฮ้ย ไปโลกที่สองกันเลย นี่คือโลกที่เราอยู่ มีประชากรแค่ 700,000 คน มา อันที่สอง เฮ้ย โอเค เราไปหนอนทะยานไฟนี่สิ หนอนมา หนอนไหน เอานี่ไงหนอน ไปเลยหนอน ไปแทงมันเลย แล้วก็สิหนอน อย่าคดเคี้ยวเงียนโงเป็นงู เอาช้าจังเลย โอ้ อือฮือฮือฮือ ว้าว กินไปเลยหนอน มองนี่สิ ลูกมันจะเป็นเห็ดนะ อือฮ่าฮ่า มาไม่ใช่เห็ดดอก ลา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  ฮบ ว้าว มันมีคนเหลือหล่น เดี๋ยวนะ เราใจกลางแกงโลกเราไปแล้วครับท่านผู้ชม ว้าว ดวงจันทร์ชนโลก ไป หลายๆ ลูกเลย วู้ ไม่ตายมันรู้ไป โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้โห นี่ถ้ำเหรอเนี่ย ลองอีกสักหลายๆ ลูกเลย อูเรา อูเรา เรา เรา
次はジョータロウ。貴様だ。
やろう。ディオ。
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。せっかく祖父のジョセフが私のザワールドの正体を試験終了チャイム直前まで問題を解いている受験生のような必死こいた気分で教えてくれたというのに。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう。では十分近づくがよい。
เป็นไงวะ ทะลุไหม น่าจะทะลุมั้งโอ้โหโบ้เลยทีเดียว ไปเกมที่สองกันเลย นานแสนนานมานี้ได้มีประชากรอยู่หลายคน และก็มีทรัพยากรที่เราใช้ ว้าวมันจะมากเลย เราไปแรกเลยสิครับนี่ของที่เรามีนะครับนี่ข้างล่างนี่นะครับ ข้างล่าง เราจะเป็นหลุมดำของขั้นแรก ไม่ใช่หลุมดำนี่หว่านี่มันสั่นสะเทือนว้าวว้าวตอนนี้หลุมดำมาเลย จังหวะนี้เมืองกำลังดูดกลิ่นดูดกลิ่นดูดไม่ได้ดูด ตูบไร้คันเลยเดี๋ยวอุ้ยรถลอยได้ เออฮ่าฮ่าฮ่า ตูบชนกันหมดเลย ตูบว้าว จะบอลีรอเลยอันที่สาม MG โอ้โห โอ้โหโอ้โหเลือดจะหาย อะไรเนี่ยมันตามปฏิกรณ์เลย โอ้ LB ว้าว มันแรงมากเลย <coughs> โอ้ระเบิดเหตุ มาอันนี้ไปเมืองนี่ละกัน เมืองที่เงียบสงบอยู่ อะไรเนี่ย โอ เคแล้วมาอันนี้ อะไรไม่รู้เลยค่ะ ว้าวพาที่เมืองพัง UFO จัดการ UFO อีกแล้วเหรอ ไปเลย โอ้ทำลายล้างได้ดีมาก แล้วก็แผ่นดินถล่มบ้างสิจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าว คนเคจัดการ เอาไปเอามาเอาขยะพอดีไปทิ้งให้หมดเลย ได้ครับ อ่ะอย่าโมดีรอเลย ภูเขาไฟด้วยเลย ว้าว สึนามิด้วย นี่ดู จัดการไปเลย ตอนนี้เครื่องเริ่มแหลกแล้ว ไปอุกกาบาตจัดการวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึง ติดระเบิดด้วย ตูม ป้าเบิกมา ลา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 มันทำอะไรล่างไหน อันนี้ละกัน ปลาหมึกเลยนี่เราใช้ปลาหมึกแล้ว จัดการเลยปลาหมึก เฮือลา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 โอ้ โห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 ทำลายเมืองไปครึ่งเลย แล้วก็ต้องมีก็อดซิลล่าด้วยที่มีปลาหมึกแล้วก็ต้องมีก็อดซิลล่าด้วยก็อดซิลล่า ตือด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 ือ เฮ้ยเจ้าก็อดซิลล่าแหกปากว้าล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 า โอ้ยเสียบคอจังเลย แล้วแม่เหล็กหน่อยดีกว่า เฮ้อ อะไรเนี่ย โอ้ลูกดาบอีกแล้ว เฮ้ย RPG เหรอสิ โตเติมว้าว ผมจะฉลอง ช่องกันแล้วนี่มีพูดด้วยล่ะ อะไรเนี่ย โอ้อันนี้กวาดขยะสินะ มันก็ไม่ขึ้นลมแรงๆโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ บ๊ายบาย